คุณพูดว่าอะไรนะ คุณคิดดีแล้วใช่ไหมคะ ที่คุณจะไม่ทานอาหารที่ฉันตั้งใจทำให้คุณ แต่คุณจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อน
ใช่ ผมคิดมาดีแล้ว ตอนนี้เราแค่ทดลองใช้ชีวิตกันแบบสามีภรรยา ไม่ได้แต่งงานกันจริงๆ เพราะฉะนั้น คุณไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจแทนผม
รีบไปรีบกลับ อย่ากลับดึกนะคะ
อิงฟ้าเป็นลูกสาวของเพื่อนพ่อที่ถูกมั่นหมายไว้ตั้งแต่ตอนเด็ก แต่โตมาอิงฟ้าเรียนทุกอย่างเหมือนกับผู้ชาย ต่างกับผมที่ถูกเลี้ยงมาอย่างกับคุณหนู เอาจริงๆผมไม่อยากจะแต่งงานกับอิงฟ้าเลยอะ ต้องหาทางที่จะไม่แต่งงานกับยายอิงฟ้าให้ได้
ป่านี้เนี่ย ยายอิงฟ้าคงนอนไปแล้วมั้ง
คุณรู้ไหมคะ ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตีหนึ่งครับ
คุณออกไปตั้งแต่สี่โมงเพื่อไปกินข้าวเย็นกับเพื่อน คุณกินนานขนาดนี้คงเหมาร้านหมดแล้วมั้งคะ
ใช่ พอผมไปกินข้าวเพื่อนเสร็จเนี่ยผมก็ไปปาร์ตี้ต่อกับเพื่อนๆ แล้วก็สาวๆด้วยนะตามภาษาหนุ่มไฮโซน่ะเออเออนี่ แล้วก็มีสาวๆมาขอเบอร์ผมด้วยนะ <laughs>
พูดไปขนาดนี้คงเสียใจแล้วก็คงร้องไห้มาขอให้เราไม่ให้ทำอีกแน่
โอ๊ย โอ๊ยโอ้ยคุณ คุณน้ำบ้าอะไรของคุณเนี่ยโอ๊ย
ฉันแค่จะสั่งสอนคุณว่าการให้เกียรติว่าที่ภรรยาเป็นสิ่งสำคัญ และที่ฉันต่อยคุณเนี่ยเพื่อเตือนสติคุณว่าคุณมีว่าที่ภรรยาอย่างฉันอยู่ตรงนี้ จะรักหรือไม่รักก็ควรให้เกียรติกัน คืนนี้ฉันจะไปนอนห้องอื่น บาย
โอ้ย หมัดหนักชะมัดเลย ไม่น่าไปลองดีด้วยเลย
<laughs> ให้ตายเหอะนี่แกไปทำที่ท่าไหนมาวะถึงได้โดนอิงฟ้าต่อย
ใครบอกว่าฉันโดนต่อยวะ ฉันแค่ ลื่นล้มน่ะ
อ้าว
ใช่ค่ะ คุณไอซ์เขาสะดุดล้มเอง หนูไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะคะ
อ๋อ นั่นก็ดีเลย พอดีว่าวันนี้ที่พี่มาเนี่ยพี่จะมาคุยเรื่องงานแต่งว่าได้เรื่องงานแต่งมาแล้ว ทีนี้พวกเราก็จะได้เตรียมงานแต่งกันเลย พอดีว่าแม่ของไอซ์เนี่ย เขารีบร้อนมากที่อยากจะให้ไอซ์แต่งงานกับหนูนะพี่ก็เลยรีบมาเป็นธุระจัดการแทนคุณป้าเขาให้นะ
นี่ นี่ฉันจะต้องแต่งงานกับยายนี่จริงๆเหรอ
ยายใคร กรุณาเรียกชื่อฉันดีๆ ฉันไม่ใช่ยายใคร
<laughs> เอาละเอาละ เดี๋ยวส่วนเรื่องรายละเอียดงานแต่งเนี่ยช่วงบ่ายเดี๋ยวพี่จะส่งให้ดูอีกทีนะ
ขอบคุณนะคะ พี่โมเดล
นี่ ยังไงแกก็ต้องแต่ง ญาติดีกันไว้เชื่อฉัน แกมองดูดีๆสิ น้องอิงฟ้าเขาออกจะน่ารักอ่อนหวานมากเลยนะ ว่าแต่แกเหอะ ทำตัวให้มันดีๆเชื่อฉัน
ถ้าเราก่อกวนอิงฟ้ามากๆ อิงฟ้าอาจจะรำคาญจนอยากเลิกกับเราก็ได้
เฮ้ย
โอ๊ย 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 โอ๊ยคุณใจเย็นนี่ผมเอง
นี่คุณทำอะไรอะ ฉันตกใจหมด
โอ้ย ผมแค่ อยากลองเปิดใจชอบคุณดูอะ ผมก็เลยอยากขอลองกอดคุณนะ
แค่อยากกอดแค่เนี้ยทำไมไม่บอกกันล่ะ โอเคหรือยัง
ไม่คิดเลยนะ ว่าจะกอดเราง่ายๆแบบนี้ สงสัยจะต้องหาแผนอื่น
ถ้าเราทำให้ยายอิงฟ้า โกรธหรือไม่พอใจ ยายอิงฟ้าก็อาจจะยกเลิกงานแต่งไปเองก็ได้ วิธีนี้แหละ เจ็บ แต่จบ
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ ทำไมถึงทำแบบนี้ ถ้าไม่อยากแต่งงานกับฉันก็พูดตรงๆสิ ไม่ใช่มาทำแบบนี้
เฮ้ย นี่เราทำยายอิงฟ้าร้องไห้เลยเหรอเนี่ย
ฮะ นี่แกทำแบบนั้นกับอิงฟ้าได้ไงวะ ฮะ รู้ไหมว่าแกทำอะไรลงไปไอ้ ทำไมแกชอบทำนิสัยเด็กๆแบบนี้วะฮะ ถามจริงแกทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
ก็ฉันไม่อยากแต่งงานกับผู้หญิงแมนๆแบบนั้นนี่หว่า ฉันอยากแต่งงานกับผู้หญิงที่อ่อนหวานเว้ย นี่ แกดูก็รู้ว่าอิงฟ้าดูเข้มแข็งกว่าฉันสิ
ไอ้ แกรู้ป่าวะ ที่อิงฟ้าต้องเข้มแข็งได้มากถึงขนาดเนี้ย ต้องผ่านอะไรมาบ้างทำไมถึงไม่อ่อนหวานแบบที่แกต้องการ
<laughs>
อิงฟ้า พี่เสียใจเรื่องครอบครัวหนูด้วยนะ ที่โดนผู้คนชั่วพวกนั้นทำร้าย แต่ถ้าหนูมีอะไรให้พี่ช่วยเนี่ยหนูบอกพี่ได้ทุกอย่างเลยนะ
ขอบคุณนะคะพี่โมเดล หนูก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าคนใกล้ตัวคุณพ่อจะวางแผนจัดการครอบครัวของหนูทั้งหมด แต่มันคงจะดีกว่านี้ถ้าคนชั่วพวกนั้นเอาหนูไปด้วย ไม่ใช่ทิ้งหนูอยู่คนเดียวแบบนี้ ถ้าหนูไม่อ่อนแอแบบนี้ครอบครัวของหนูคงไม่เจออะไรแบบนี้หรอกค่ะ
อิงฟ้าหนูอย่าพูดแบบนั้นเลยนะ หนูก็มีพี่กับไอซ์ไง พี่เชื่อนะ ว่าไอซ์เนี่ยจะเป็นสามีที่ดีตามที่พ่อของหนูหวังไว้แน่ นี่ เดี๋ยวชีวิตของหนูก็จะมีความสุขมากขึ้นแล้วนะ ยิ้มหน่อยสิ ไม่เจอไอซ์ตั้งแต่เด็กหน้าบูดแบบเนี้ยเดี๋ยวจะไอซ์มันจะไม่ชอบเอานะ ตุ๊กตาตัวนั้นพ่อของอิงฟ้าซื้อให้เป็นของขวัญ อิงฟ้าก็เลยรักและห่วงมาก
นี่ ครอบครัวของอิงฟ้า โดนฆาตกรรมทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ ทีนี้แกรู้หรือยัง ว่าการที่อิงฟ้าจะเข้มแข็งได้มากขนาดนี้ ต้องผ่านความเจ็บปวดมามากขนาดไหน กว่าฉันจะเจอตัวได้เนี่ย ร้องไห้ไม่ยอมจากบ้านมาเป็นปี ถ้าแกไม่รักเนี่ย ก็อย่าไปทำร้ายอิงฟ้าเขาเลยนะ
สวัสดีครับพี่สาว ขอพี่หมีนั่งเป็นเพื่อนได้ไหมครับ
อิงฟ้า ผมขอโทษนะ ผมเข้าใจแล้วล่ะ ว่าการที่เป็นคนเข้มแข็งแบบนั้นน่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ผมขอโทษนะ ที่ทำให้เสียใจ เรามาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม ต่อไป ไม่ว่าอิงฟ้าจะอ่อนแอหรือเข้มแข็ง ผมสัญญาเลยนะ ว่าผมจะอยู่ข้างๆคุณ ผมขอโทษนะ
เอาจริงๆ ฉันไม่ได้เป็นคนเข้มแข็งเลย ทุกวันนี้ฉันก็ยังคงเสียใจอยู่ ฉันหวังว่าฉันจะได้รับความรักดีๆ แต่คุณไม่ได้ชอบฉัน
ขอโอกาสให้ผม ได้รู้จักคุณใหม่ได้ไหม ผมขอโทษนะ ต่อไปผมสัญญาเลย ว่าผมจะยอมคุณทุกอย่าง ไม่ขัดใจคุณเลย ดีไหม
เริ่มต้นใหม่ก็ได้ค่ะ แต่อย่าทำลายฉันอีกเลยนะคะ
เราทุกคนต่างมีเรื่องที่เจ็บปวดเสียใจกันทั้งนั้น แต่หากว่าเรามีความรักที่ดี เรื่องร้ายๆทั้งหมดในชีวิตของเราคงผ่านไปได้ในสักวันหนึ่ง
นี่คุณ ผมขออะไรคุณสักอย่างได้ไหมอ่ะ ต่อไปอ่ะ ไม่เอาต่อยแบบนี้แล้วนะ
ถ้าไปมีสาวอื่น โดนแน่
ตื่นสิเว้ย
พร้อมนะ พร้อมนะ พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ คุณแม่มีเรื่องด่วนด่วนมากๆเลยอะค่ะ ทุกคนดูสิคะ ดูน้องทอฝันสิคะ ตอนนี้อาการป่วยของน้องทอฝันเนี่ยกำเริบอีกแล้วอะค่ะ พูดสิ
หนูมาขอความเมตตาพี่ๆค่ะ
ค่ะ ทุกคนคะ น้องทอฝันเนี่ยสุขภาพแย่ลงมากอีกแล้วนะคะทุกคน แล้วคุณแม่เนี่ยก็ต้องใช้เงินในการรักษาเยอะมากๆเลยอะค่ะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูในไลฟ์สดนี้ อาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าน้องทอฝันเนี่ยเป็นอะไร น้องทอฝันป่วยเป็นมะเร็งกระดูกอะค่ะ ไม่ใช่แค่พิการขาลีบธรรมดานะคะ คุณแม่เนี่ยต้องหาเงินรักษาน้องทอฝัน จนตอนนี้คุณแม่ไม่เหลือเงินแม้สักบาทเดียวอะค่ะ คุณ
หนูเจ็บอะหนูเจ็บอะ หนูเจ็บ หนูเจ็บ
นางแม่มดใจร้าย
เห็นไหมคะทุกคน ว่าน้องทอฝันเนี่ยเจ็บมากจริงๆอะค่ะ จะมีผู้ใดเมตตาน้องทอฝันบ้างไหมคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ทอฝันขอบคุณพี่ๆเขาสิลูก พี่ๆเขาส่งค่าหมอมาให้ทอฝันแล้วนะลูก
หนูหิวข้าว
เออ ทุกคนดูสิคะว่าเด็กเนี่ยหิวบ่อยแค่ไหน คุณแม่ก็ให้น้องเนี่ยกินข้าวเยอะมากๆแล้วนะคะทุกคน
พอได้แล้วหยิกเด็กทำไม
บ้า พูดทำไมวะ
เออ ทุกคนคะ ต้องขอโทษนะคะพอดีว่าป้าข้างบ้านนะคะทะเลาะกันอีกแล้วอะค่ะ อยู่ห้องเช่าเล็กๆ ฝาผนังมันบางอะค่ะ เสียงมันก็เลยเข้าง่ายอะค่ะ โอ๊ยทำไมทำไมสัญญาณเน็ตไม่ดีเลยอะคะ เน็ตกระตุกมากๆเลยอะค่ะทุกคนทำยังไงดีคะเนี่ย
ใครใช้ให้แกพูดฮะ ถ้าคนอื่นได้ยินมาทำไง ดีมจัดการมัน เร็ว
ได้เลย เรื่องซ้อมคนแก่เนี่ยฉันถนัดเลย มันนี่เลย
กลัวแล้ว โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย กลัวแล้ว โอ๊ย โอ๊ย
หยุดนะ อย่าทำคุณยายนะ
ทำไม ทนดูไม่ได้เหรอ ฮะ โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
พอแล้วเดี๋ยวคุณยายตาย
ถ้าเกิดว่าแกเนี่ยไม่อยากให้อีแก่นั่นตายอ่ะก็ทำงานไลฟ์สด ไม่ใช่นั่งบื้อให้ฉันพูดอยู่คนเดียว
ค่ะค่ะหนูจะช่วยขอเงินแต่พวกพี่จะต้องหยุดทำร้ายคุณยายก่อนนะคะ คุณยายเขาแก่แล้วนะคะ
รู้จักเป็นห่วงคนอื่นเนาะถ้าเป็นห่วงอีแก่นั่นน่ะก็ทำงานหาเงินให้มันได้เยอะๆสิเข้าใจไหม
ค่ะค่ะหนูจะทำ
เฮ้ยไอ้ดีมหยุดแค่นี้ก่อนสำหรับอีแก่นั่นน่ะแล้วก็กลับมาไลฟ์สดต่อ
อีกำลังมันมือเลย ไป ลุกเลยนึงแก
วันนี้พอแค่นี้ รีบนอนซะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาทำงานเข้าใจไหม
ค่ะค่ะ
เอากินซะ ของแกจานหนึ่งแล้วของนางแก่นั่นจานหนึ่ง
ทำไมพวกพี่ถึงจะต้องทำกับหนูกับยายขนาดนี้เลยเหรอคะ มันบาปนะคะพวกพี่ไม่กลัวตกนรกเหรอ
เฮ้ยไอ้ดีม นรกหน้าตาเป็นไงวะแกเคยเห็นปะวะ
ไม่เคยวะพี่ หน้าตาเป็นไงวะ
<laughs> เนี่ยฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆได้ยังไง ในเมื่อแกเนี่ยเป็นตัวเงินตัวทองของฉัน
ทำตัวให้น่าสงสารหน่อย แล้วอย่าลืมนะ คนเดินผ่านมา แกต้องขอเงินเขาเข้าใจไหม แล้วถ้าเกิดฉันกลับมา ไม่มีเงินสักบาทนะ ฉันหักแขนแกพิการเหมือนขาเลย
<laughs> นี่จับเด็กพิการมาขอทานเหรอเนี่ย
อย่าเสือกได้ปะขอร้อง ฉันไม่อยากซ้อมผู้หญิงอะ
ใจเย็นไอ้น้องชายฉันมีวิธีใช้นางเด็กผู้หญิงคนนี้หาเงินได้เยอะกว่าที่แกทำอีกแกสนใจไหมล่ะ
นี่คุณจับเด็กมาอีกแล้วเหรอ เด็กคนเก่าก็เพิ่งจะตายไป คุณนี่สร้างแต่บาปแต่กรรมจริงๆเลย
ทำไม ถ้าแกอยากทำงานต่อเนี่ยก็เงียบๆไว้ หรือว่าอยากถูกจับโยนลงบ่อเหมือนนางเด็กพวกนั้น มีหน้าที่อะไรก็ไปทำซะขี้ข้าก็อยู่ส่วนขี้ข้าอย่ามายุ่งเรื่องของเจ้านายเข้าใจไหม ไปได้แล้ว
ว้า พี่นี่โหดกว่าที่ผมคิดอีกนะเนี่ย
แล้วแกจะเอาด้วยไหมรับรองว่าได้เงินเยอะกว่าแบบเก่าแน่ฉันจะเอานางเด็กเนี่ยมาไลฟ์สดขอเงินบริจาคแกสนใจไหม
ตกลง แล้วผมจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นฉันไม่มีวันปล่อยแกไปง่ายๆหรอก ไอเดมปิดประตูขังมันให้ดีๆอย่าให้พวกมันหนีไปได้
ได้เลยพี่ มานี่เลย อย่าคิดหนีล่ะ
ยาย ยายจ๋า หนูมาแล้ว ยาย
โอ้ โอ้
เป็นเพราะหนูคนเดียวเลยอะที่ต้องทำให้ยายเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ยายกินข้าวนะคะ
ยายจะช่วยหนูออกไปจากที่นี่ให้ได้
ไปทำงาน
ไม่เอาหนูไม่ไปปล่อยหนูสิไป
ดื้อเหรอวะอยากตายหรือไงหืม
เสียงอะไรอ่ะ
ก็นางเด็กนี่มันไม่ยอมทำงานฉันก็เลยจะสั่งสอนหน่อยนะพี่
ไอ้โง่ ตีมันไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวหน้ามันเป็นรอย
พี่จ๋ายายไม่สบายอ่ะขอยาให้ยายกินหน่อยได้ไหมคะ ไม่งั้นก็ฆ่าหนูซะ แต่หนูอ่ะจะไม่ช่วยพี่หาเงินอีก
น้อยนางเด็กนี่กล้าต่อรองกับฉันเหรอ
พี่อ่ะหายาให้ยายกินหน่อยนะคะแล้วหนูอ่ะ จะ หาเงินให้พี่เยอะๆเลย
แกรับปากแล้วนะ ก็ได้ไอ้ดีมไปเอายาแก้ปวดมาให้อีแก่นี่กินซะ อ๋อในเมื่อนางเด็กเนี่ยมันเป็นห่วงอีแก่เนี่ยเดี๋ยวพออีแก่นี่กินยาเสร็จแกก็ลากมันไปห้องไลฟ์ด้วย
พี่จะเอามันไปทำไม
เอามันไปเป็นตัวประกันไงเผื่ออีเด็กเนี่ยมันเกเรไม่ทำงานเนี่ย จะได้ซ้อมอีแก่เนี่ยให้มันดู ทำตัวดีๆล่ะไม่งั้นเนี่ยแกได้ตายสมใจแน่
สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนคะ ทอฝัน อยากพูดอะไรกับพี่ๆที่เขากำลังดูไลฟ์สดเราอยู่ พูดสิลูก
หนูเจ็บมาก หนูทรมานมาก หนูอยากไปหาหมอ พี่พี่ช่วยจ่ายค่ายาค่าหมอให้หนูหน่อยนะคะ เพราะว่าหนูเดินไม่ได้ หนูอยากเดินได้ค่ะ
โถ ทอฝัน แม่สงสารหนูจริงๆ เมื่อไหร่เราจะมีเงินไปหาหมอกันนะลูก
เฮ้ย อะไรวะ
ทุกคนอย่าไปเชื่อชายหญิงสารเลวสองคนนี้นางผู้หญิงนะไม่ใช่แม่ของเด็กหรอกมันจับเด็กมาหาเงินบริจาคมันทรมานเด็กจนตายไปคนหนึ่งแล้วทุกคนช่วยพวกเราด้วย
เฮ้ย อีป้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อีนางทอฝันกล้าลองดีกับฉันเหรอฮะแกต้องตายเฮ้ย
แกลืมไปแล้วเหรอว่าทุกคนเขาเห็นแกอยู่นางแม่มด
เวรแล้วคุณในไลฟ์พิมพ์ด่าพี่เต็มเลยอ่ะพวกมันบอกจะรวมตัวไปแจ้งความเราสองคนด้วยอ่ะ
คนเลวอย่างพวกแกต้องโดนลงโทษอย่างสาสม
เฮ้ยไม่อยู่ด้วย
ไอ้เยมเฮ้ย เฮ้ยปิดปิดไลฟ์เดี๋ยวนี้นะอีแกบอกให้ปิดไงบอกให้ปิดไอ้ปิดปิดหยุดหยุดหยุดไลฟ์เดี๋ยวนี้เฮ้ยหยุดไลฟ์ปิดปิดเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เป็นไรนะลูก เห็นไหมคนชั่วมันต้องได้รับผลกรรมแบบนี้แหละเห็นไหมเป็นบ้าจนสติแตกไปแล้วจำไว้นะลูกเราต้องไม่ทำชั่วถ้าไม่งั้นน่ะความชั่วมันจะย้อนกลับมาเล่นงานตัวเราเอง